ช่นเคย โรงงานนรก ผมชื่อเอ็กซ์ผมจะมาทุบกระปุกนะครับ
อ่ะ ทุบดิ ตัดต่อ เดี๋ยวตัดต่อนี้ไปเลยนะ จะตัดต่อนะครับ
นี่นะครับ
ไอ้จะพุ่ง แล้วก็บอกว่าใส่นี่ก่อน นี่นะครับ แกะจนทุบอะไรแล้วนะครับ เอาเงินออกมาครับ เทออกมาเลย เทออกมา
นี่ แล้วก็นี่ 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 แล้วก็ นี่
นี่นะครับ แบงค์ร้อย ประมาณ 1,000นะครับนี่ประมาณ500 500อันนี้500เหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็500เหมือนกัน
อันนี้ก็ 500นะครับ เดือนหนึ่งนะครับนี่
อันนี้ก็500นะครับ
นี่ก็500นี่ แล้วอันนี้ก็350เท่าไหร่ไม่รู้355บาทนะครับ อย่าลืมกดติดตามที่ช่องไหนครับ
ช่องโรงงานนรก
ขอ
อย่าลืมกด Subscribe ที่ด้านล่างนี้เลย
จบ